สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาทำน้ำพริกอ่องนะครับ เป็นน้ำพริกอ่องหมูสับนะครับ เครื่องปรุงของเรานะครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ กระเทียมนะครับ หอมแดงนะครับ แล้วก็มาโขลกรวมกันนะครับ เราก็ใส่กะปิลงไปด้วยนะครับ ใส่ประมาณสักช้อนนะครับ แล้วก็ตำไปเรื่อยนะครับ โขลกได้ที่แล้ว หลังจากนั้นก็มาตักพักไว้นะครับ ใส่ในถ้วยเล็กๆ ของเรานะครับ ตักพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทอดนะครับ หมูสับนะครับ ในกระทะไว้ก่อนนะครับ หมูเราก็ประมาณสักเกือบเต็มถ้วยนะครับ ใส่ขมิ้นด้วยนะครับ จะได้ไม่คาวนะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ นะครับ ผัดไปสักพักหนึ่งนะ แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเราก็จะผัดเครื่องนะครับ เครื่องของเราที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ เอามาผัดผัดผัดให้หอมนะครับ โอ้ กลิ่นหอมโชยมาเลยนะครับ ผัดผัดผัดสักครู่นะครับ เมื่อได้ที่ก็คลุกเคล้ากันเลยนะครับ ผัดรวมกันเลยนะครับ ทั้งหมูสับแล้วก็เครื่องที่เราได้ตำใส่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่ผัดไว้นะครับ ใส่มะเขือเทศด้วยนะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ ใส่น้ำล้างครกด้วยนะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ให้เรื่อยๆ ก็คนเป็นช่วงๆ นะครับ ใส่ต้นหอมด้วยนะครับ โรยไปนะ เพิ่มความอร่อยนะครับ เยี่ยมนะครับ